คุณโยมอาจารย์สมศักดิ์ชาติมาลา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอุดมรังสี โยมอาจารย์สมศักดิ์ชาติมาลาเมื่อครั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอุดมรังสี ครั้งนั้นอาตมาได้มีโอกาสเข้าไปสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาไปจนถึงระดับมัธยมศึกษา และก็ได้ประสานงานร่วมกับคุณโยมอาจารย์ในการเปิดสนามสอบธรรมศึกษาโรงและเมื่อคุณโยมเกษียณราชการแล้วก็ได้มาบำเพ็ญบุญกุศลที่วัดอุดมรังสีนะเกือบทุกวันธรรมสวนะได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ ก็ทำให้เกิดความผูกพันในฐานะที่เป็นญาติธรรมผู้ประพฤติธรรมร่วมกัน การจากไปของคุณโยมอาจารย์นั้นก็ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นมีความเสียใจ แต่ก็ต้องประกอบไปด้วยสติ ได้มองคุณโยมอาจารย์นั้นเป็นอาจารย์ในการที่ท่านได้แสดงมรณานุสติให้เห็นว่าชีวิตของเราทุกคนนั้นเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องละจากโลกนี้ไป เราทุกท่านนั้นมีมรณกรรมก็คือความตายนั้นเป็นสมบัติ แต่จะปรากฏเมื่อไหร่นั้นเราไม่อาจทราบได้ เพราะว่ามรณกรรมนั้นเป็นอนิมิตธรรม คือความตายนั้นเป็นอนิมิตธรรม ดังนั้นในวันนี้คณะสงฆ์วัดอุดมรังสี พร้อมด้วยคณะผู้ปฏิบัติธรรม มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะให้คุณโยมอาจารย์นั้นได้รับผลานิสงส์แห่งบุญกุศลอันเกิดจากภาวนามัย เพื่อไปสมทบกับบุญต้นทุนที่คุณโยมอาจารย์ได้ประกอบได้บำเพ็ญไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ เราท่านทั้งหลายในฐานะที่ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกับคุณโยมอาจารย์นั้นก็มีความเชื่อว่าด้วยบุญกุศลที่คุณโยมอาจารย์ได้บำเพ็ญอยู่เป็นประจำ และบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายจะได้สวดพระอภิธรรมอันเป็นคำสอนสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นปรมัตถธรรมล้วนๆนั้น เพื่อที่จะ รวบรวมบุญกุศลที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญนี้ เป็นบุญทักษิณานุปทานคือการทำบุญอุทิศ ส่งผลหนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของ คุณโยมอาจารย์สมศักดิ์ ชาติมาลานั้น ให้ได้ประสบความสุข ในสัมปรายภพสูงยิ่งขึ้นไป บัดนี้ คณะญาติธรรมและพระสงฆ์ก็พร้อมแล้ว ขอเจริญพรญาติโยมที่มีหนังสือได้เปิดหนังสือไปหน้าที่ หกสิบห้า เราจะเริ่มต้นด้วยการสวดบทมหานมัสการแปลก่อน ถ้าท่านที่สวดไม่ได้นะโมแปลอยู่ที่หน้า ยี่สิบสี่ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กุศลธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุข มีกามาวจรกุศลเป็นต้น อกุศลธรรมา ธรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นทุกข์ มีโลภะมูลจิตแปดเป็นต้น อัพยา
กตาธัมมา ธรรมที่เป็นอัพยากฤตเป็นจิตกลางกลางมีอยู่ มีผัสสะเจตนาเป็นต้น กาตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเย ในสมัยใด ที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุข ย่อมบังเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง อารังกุศลังจิตตัง จิตที่เป็นกุศลหนึ่งสวรรค์หก โอปันนังโหติ ย่อมบังเกิดมีแก่ปุถุชนผู้เป็นสามัญชน โสมนัสสะสหคตัง เป็นไปพร้อมกับจิตด้วย ที่เป็นโสมนัสความสุขใจ ญาณสัมปยุตตัง ประกอบพร้อมด้วยญาณเครื่องรู้คือปัญญา รูปารัมมณังวา มีจิตยินดีในรูป มีรูปพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้าง มีจิตยินดีในเสียง มีเสียงท่านแสดงพระสัทธรรมเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้าง คันธารัมมณังวา มีจิตยินดีในกลิ่นหอมแล้วคิดถึงการกุศล มีพุทธบูชาเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้าง ราสารัมมณังวา มีจิตยินดีในรสเครื่องบริโภค แล้วยินดีให้บริจาคเป็นทานเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้าง ข้อคิดให้ทานเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้าง ธัมมารัมมณังวา มีจิตยินดีในที่จะเจริญพระสัทธรรมกรรมฐาน มีพุทธานุสติเป็นต้นเป็นอารมณ์บ้าง ยังยังวาปนารัมภะ อีกอย่างหนึ่งความปรารภแห่งจิต ก็เกิดขึ้นในอารมณ์ใดๆ ต สมิงสมัยเยปัสโสโหติ อันว่าเอกัคคตาเจตสิกอันแน่แน่วในสันดาน ก็ย่อมบังเกิดขึ้น เยวะปนะตัสมิงสมัยเย อีกอย่างหนึ่งธรรมทั้งหลายเหล่าใด ก็ย่อมบังเกิดขึ้นในกาลสมัยนั้น อัญเยปิอาติปฏิจจสมุปปันนา ธรรมทั้งหลายอาศัยซึ่งจิตทั้งหลายอื่นมีอยู่ แล้วอาศัยกันและกันก็บังเกิดมีขึ้นพร้อม อารูปิโนธัมมา เป็นแต่นามธรรมทั้งหลายไม่มีรูป อิเมธัมมากุศลา ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ ชื่อว่าเป็นกุศลให้ผลเป็นสุขแก่สัตว์ทั้งหลายแล
หน้าที่เจ็ดสิบ
อนิจจวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ โอปาทวยธัมมิโน มีอันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา โอปัจจิตวานิโรชันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังโวปัสโมสุโข ความเข้าไประงับสังขารทั้งหนอ ปาทวิงอธิเสสติ จากนอนทับซึ่งแผ่นดิน จุโธอเปตวิญญาโน มีวิญญาณไปปราศอันบุคคลทิ้งเสียแล้ว นิรันทังวะกะริงครัง มีประโยชน์
ต่อไป ทำจิตให้สงบสามนาที ได้เจริญมรณานุสติ อยู่เนืองๆว่า เรานั้น จักต้องตาย เราจักต้องตายแน่ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด การที่เราได้เจริญมรณานุสติ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่าผู้ที่ไม่เคยเจริญมรณานุสติ ครั้นเมื่อประสบเข้ากับมรณะภัย ย่อมหวาดสะดุ้งกลัวเหมือนกับบุคคลผู้เห็นอสรพิษ ส่วนบุคคลที่ได้เจริญมรณานุสติ เมื่อประสบกับมรณะภัย จิตนั้นย่อมเกิดสติไม่หวาดสะดุ้งกลัว อธิษฐานในจิต ว่า อิมินากตปุญเญนะ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้ ขออานุภาพแห่งบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้น จงมารวมกันเป็นพลวะปัจจัย อุปถัมภ์หนุนนำส่งให้ ดวงวิญญาณของ โยมอาจารย์สมศักดิ์ชาติมาลา ให้ได้อนุโมทนาในบุญกุศล ที่เราท่านทั้งหลายอุทิศให้ และขอให้ได้ประสบสุข ในสัมปรายภพ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเทอญ
เสียงดังหนอ
ครับในนามของคณะเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระเดชพระคุณ พระมหาเด่นกัลยาณวิโจ พระบรรจบอัตตทีโป และ พระสมุจิรศักดิ์ สุวรรณรังสี พระมหาดุลวิจิตโต เลขานุการเจ้าอาวาส ที่ได้เป็นองค์นำ อุบาสกอุบาสิกา ร่วม สวดพระอภิธรรม แปลเพื่อน้อมเป็นเสบียงบุญไปถึงท่านผอ.สมศักดิ์ชาติมาลาวันนี้พี่น้องครับ วันนี้เป็นบุญเหลือเกิน เป็นบุญที่เกิดขึ้นได้ยาก ที่ พี่น้อง กัลยาณมิตรทั้งหมดจะมากันด้วยใจ ร่วมกันด้วยใจและส่งเป็นกระแสบุญไปถึงท่านผอ.สมศักดิ์วันนี้ ท่านคงจะกราบขอบพระคุณในกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ร่วม อุทิศส่วนบุญไปให้กับท่านครับณช่วงเวลาต่อไปนี้ ได้เวลาที่จะกระทำพิธีบุญ น้อมนำไปถึงท่านผอ.สมศักดิ์ ชาติมาลาในการสวด พระอภิธรรม เมื่อสักครู่นี้เป็นพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะครับซึ่งเป็นธรรมชั้นสูง ครับ ขณะนี้ พระคุณเจ้าก็ สู่อาสน์สงฆ์นะครับ พิธีบุญก็จะเริ่มขึ้นณโอกาสนี้แล้วนะครับ เฟรม อาร์คิเทคจำกัด ได้จุดเทียนธูปหน้าตู้พระอภิธรรมครับ และท่านที่สาม ครับโอกาสนี้เข้าสู่พิธีบุญอุทิศ ขอเรียนเชิญ คุณณัฐพลสุขพันธ์ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของวัดอุดมรังสีฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ได้นำพี่น้อง ญาติมิตรเข้าสู่พิธีบุญขอเรียนเชิญครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพ และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ ลำดับต่อจากนี้จะขออนุญาตนำท่าน เพื่อที่จะได้บูชาพระกราบพระรับศีล เป็นลำดับต่อไปครับ อิมินาสการเรนะ
พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปัสยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา ปัจจุบันนังอาจ ตังวาบหิตาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาเหนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเตกัญจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายะพุจติโรปักขันโต สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิ เตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะอสังฆอิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตัง ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโภคลปัญญาติเกตาวัตาโภคลานังโภคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุโชชโนโคตโรภโยปรโตอภโยปรโตปปากมโนอปปากมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเลกิโตอรหะอรหันตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลามปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกันโตปรมันโตตโตโสปุคโลอุปลามปฏิสัจจิกาตปร
บริษัทเฟรมอาร์คิเทคจำกัด ท่านที่สามเรียนเชิญท่านผอ.จินดาทัพจีน ท่านที่สี่เรียนเชิญคุณวิชัยคงศรีอ่อง กราบเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ
พร้อมแล้วยกผ้าขึ้นมาครับแล้วว่าตามผมนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุทอดผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัจจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญ ทุกท่านนะถวาย จตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้าได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่วางด้านหน้าเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่านถวายเครื่องไทยธรรม จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไปได้เลยครับ ครับพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ สาธุ ครับเรียนเชิญท่านร่วมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านผอ.สมศักดิ์ด้านหน้าเลยนะครับเรียนเชิญครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วันตรายโยสุขีเทียงคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังอาทาสิเม อากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเปตานังดากินังดาชาปุมเปกตมโนสรังไนโรนดังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานมันทายะเอวังติตันติยาตโยอายัญจะโพธานทินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาเทียงคราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะยังนิตาสิโตเมตานะปุญญาจักตาปุลานาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังสุมเมหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสัทธาปันตุเต
เชิญทุกท่านกราบพระพร้อมๆกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กำลังบุญที่ท่านปฏิบัติอยู่เนืองนิดจึงทำให้กัลยาณมิตรของท่านได้มาร้อยรวมดวงใจ ตั้งเป็นมหาบุญ และเกิดเป็นพลังบุญถึงท่านณโอกาสนี้ในนามของคณะเจ้าภาพกราบขอบพระเด่นพระคุณพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปพระมหาเด่นกัลยาณวิโช พระมหาอดุลวิจิตโต พระบรรจบอัตตทีโป และ พระสมุจิรศักดิ์สุวรรณรังสี อุบาสกอุบาสิกาที่ร่วมแผ่บุญไปวันนี้รวมกระทั่ง พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมในพิธีบุญวันนี้ขอบพระคุณท่านไพโรจน์โตเทพผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตหนองแขมคุณกวินเจียวอุดมผู้จัดการบริษัทเฟรมอาร์คิเทคจำกัด คุณวิชัยคงศรีสวงท่านผอ.จินดาทัพปีท่านได้ช่วยชะลอความโศกเศร้าอาลัยรักในการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก